จัดระเบียบให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะเนี่ยดูนะคะ มาดูเขาจะคล้องก็จะคล้องแบบนี้แบบนี้นะคะ ไม่เข้าใจก็ดูอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะเนี่ยอยู่ที่แกนกลางเสร็จแล้วนะคะ ก็มีเท่านี้ สวัสดีจ้า คลิปนี้จะมารีวิวอันนี้ให้ดูนะคะ วิธีการติดตัวล็อกกับเอี๊ยมนะคะ เอี๊ยมยีนเนี่ยเขาซื้อมาแล้วเขาแถมมาให้ ห้อยมาตองแต่งเลย แต่ว่าไม่ได้เย็บให้ลูกค้าเนาะ ลูกค้าก็ถือมาว่าให้เย็บให้หน่อย เพราะว่าเย็บเสร็จแล้วเขาจะคล้องกับกระดุมแบบนี้เนาะ ที่แรกจะไม่เย็บให้หรอก มาดูอีกทีหนึ่งคิดว่าลูกค้าคงเย็บเองไม่ได้แล้วก็เลยเอามาใส่ แล้วก็มาเย็บล็อกให้ลูกค้า แต่ว่าขนาดเราทำเองก็ยังงงๆเหมือนกันนะ กว่าจะทำถูกนะ พลิกกลับไปมาตั้งหลายตลบนะคะ เนี่ยก็จะมีสองตัวเนาะ ตัวนี้หนึ่งชิ้น เราก็จะใส่ก่อนนะคะ จะใส่ก่อนเนี่ย จับด้านถูกขึ้น แล้วก็จับผ้าด้านถูกขึ้น ก็สอดเข้าไปแบบนี้สองทีแบบนี้ แบบนี้ก่อนนะคะ พอใส่แบบนี้เสร็จแล้วเราลองมาจับดูให้เป็นลักษณะถูกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ตัวล็อก ตัวล็อกตัวนี้มันจะใส่ได้สอง สองอย่างเนาะ ริมเลยแล้วก็ล็อกตัวกลางด้วย เพื่อที่จะให้ล็อกเส้นอยู่แน่นๆเนี่ย แต่พี่นาใส่แบบนี้นะคะ ก็สอดเข้าไปแบบนี้ สอดเข้าไปแบบนี้เสร็จ เราก็ลองคล้องดูก่อน ถ้าเราไม่มั่นใจนะ ว่าเราคล้องถูกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ เราก็ทดสอบดูก่อน พอคล้องเสร็จแล้วอ่ะ เราก็ลองดูอ่ะ แบบไหนแน่นนะคะ เนี่ย เราก็ลองดูแบบนี้ แบบนี้แน่น อ่ะ แบบนี้แน่น เราก็พลิกกลับมานะคะ พลิกกลับมาโดยที่ไอ้ส่วนที่เกี่ยวกับกระดุมเนี่ยไม่ให้หลุด เพราะว่าหลุดแล้วเดี๋ยวเราจะงงนะคะ เสร็จแล้วเราก็หาอะไรครีมนะคะ ที่เป็นตัวหนีบอะไรเนี่ย เราก็ยัดลงไปนะคะ ยัดลงไปช่องเดิม ช่องเดิมเส้นเดิมเนี่ย แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมา มันจะสองชั้นน่ะ ซ้อนกันสองชั้น มันก็จะดึงยากนิดนึง พยายามจับมุมให้มันโผล่ด้านใดด้านหนึ่ง แล้วเราก็ดึงออกมานะคะ ถอยตัวล็อกอะ ตัวแกนกลางน่ะ ถอยไปถอยมาก่อน แล้วเราก็ดึงขึ้นมา มันค่อนข้างจะช้านิดนึงนะ ไม่ใช่ง่ายนะคะ ถ้าหากว่าคนไม่เข้าใจเนี่ย เนี่ย เราก็ดึงขึ้นมาประมาณสูงขึ้นมาประมาณ ย้ำนิ้วหนึ่งก็ได้ หรือเราจะชิดเลยก็ได้นะคะ อยู่ที่วิธีการย้ำของเรา แต่ตัวนี้พี่นาจะย้ำสูงขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้ว แต่งให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเขาบิดไหมถูกไหมเงี้ยบางทีเราสอดไปแล้วมันบิด ก็ จัดระเบียบให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วเราก็ย้ำเลย ย้ำนี่ตอนย้ำนี่เราจะเดินจากด้านนอกหรือด้านในก็ได้ แล้วแต่เราสะดวกนะคะย้ำให้แน่นๆย้ำสองเส้นเป็น เป็นเดินคู่สองเส้นนะคะ เนี่ยประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็มาดูนะคะมาดูเขาจะคล้องกันแบบนี้นะ แบบนี้เนี่ย ถ้าเราใส่ถูกเนี่ยเขาจะปรับขึ้นให้สั้นให้ยาวได้ก็จะคล้องแบบนี้แบบนี้นะคะ เนี่ยเราก็จะดึงปรับได้แบบนี้ ปรับให้สั้นให้ยาวแล้วแต่ความต้องการของลูกค้าได้แบบนี้นะคะ ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากถ้าหากว่าเราเข้าใจนะคะ เนี่ย ถ้าหากเพื่อนๆไม่เข้าใจก็ดูอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะเนี่ยยัดเข้าไปแบบนี้ ยัดไปล็อกที่แกนกลาง แกนกลางของตัวเหล็ก เขาเรียกอะไรพูดไม่ถูกนะ เนี่ย ดันดันแล้วก็หนีบขึ้นมาให้มันโผล่อีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะให้ผ้าเนี่ย ไปล็อก อยู่ที่แกนกลางนะคะ เหมือนกับเราใส่หัวเข็มขัดอะที่ล็อกอยู่ตรงแกนกลางแล้วเราก็ดึงซ้ายขวาเพื่อล็อกอะ เนี่ย เนี่ยแบบนี้นะคะ ถ้าว่าเราเข้าใจมันก็ไม่ยุ่งยากนะทำไมเข้าใจนี่มันไม่รู้จะใส่ตัวไหนก่อนตัวไหนหลัง เสร็จแล้วเราก็ย้ำเหมือนเดิม งานเราเห็นเหมือนนิดเดียวแต่เวลาเราทำเนี่ยมันก็ ยากเหมือนกันนะเพื่อนๆ นี่ลองเกี่ยวดูแบบนี้จ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะก็มีเท่านี้แหละวิธีการติดตัวล็อก